สวัสดีครับ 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 ครับผมกลไกวิทยายั่งยืนครับผมปัจจุบันเป็นช่างซ่อมรถอยู่ครับ
อืมครับ ซ่อมรถประเภทไหนครับคุณกดไป
ก็จริงๆเลยซ่อมได้ทุกประเภทครับแต่ว่างานที่ทำอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบพวกรถยนต์เป็นหลักครับผม คือผมเองอะจบผู้ช่วยแพทย์มาโดยตรงครับแล้วก็พอจบแล้วเนี่ยผมก็ไปทำงานที่ คลินิกครับคือตอนอยู่ที่นั่นน่ะก็ทำหลายอย่างเลยครับทั้งเข้าเส้นวิตามินฉีดโบท็อกซ์กดสิว
อยากให้แชร์เรื่องของเทคนิคหรือว่าวิธีการขายทำยังไงเราถึงเป็น the best of PT ได้ขนาดนี้ให้ฟังได้ไหมครับ
ไม่ยากนะพี่ผมก็ใต้โต๊ะเซลล์ไปเลย
อืม
คือพอใต้โต๊ะมาแล้วอะเขาก็ใส่แต่ชื่อผมอย่างเดียวแล้วสุดท้ายก็ให้เขาไปหน่อยนึงเป็นสินน้ำใจครับก็เป็นเรื่องปกติอย่างที่พี่ทราบอะครับรถแต่ละคัน
มันใช้
น้ำมันไม่เท่ากันอยู่แล้วแต่ว่าน้ำมันซีซีที่เขาให้ขวดมามันเท่ากันอยู่แล้วถูกไหมครับแบบลิตรนึง2 ลิตรอะไรก็ว่ากันไปพอเติมเงี้ยคือใช้ไม่หมดผมก็ตวงตวงตวงเก็บไว้ แล้วพอมีลูกค้าต่อไปมาเงี้ยครับผมก็ใช้ขวดเดิมนะครับที่ตวงตวงเก็บไว้จากหลายๆคันน่ะก็เติมให้เขาไปแล้วทีเนี้ยไอ้พวกเวลาที่เราเซ็นเบิกขวดใหม่มาจากศูนย์ใหญ่นะครับผมก็เก็บสต็อกไว้แล้วพอรวมได้แบบพอจำนวนประมาณนึงผมก็ เอาส่งขายอู่นอกเลยพี่อย่างสมมุติว่าลูกค้ารายใหญ่ที่เขามาซื้อคอร์สใหญ่ๆ100,000 บาทอย่างเงี้ยครับเลเซอร์ได้10 ครั้งครั้งแรกที่ผมทำให้เขาเนี่ยผมก็จะทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วเขาก็อาจจะไม่ประทับใจเขาก็มาครั้งเดียวแล้วก็ไม่มาอีกแล้วจำนวนที่เหลืออีก8-9 ครั้งผมก็เอาไปขายคนอื่นต่อแล้วเงินก็เข้ากระเป๋าผมเองแป๊บเดียวครับก็เก็บเงินได้เป็นล้านแล้วครับขอประทานโทษนะครับ <coughs> คือ ผมจะเรียนอย่างเงี้ยนะครับคือจริงๆแล้วผมก็มีเทคนิคในการเก็บเงินของผมอยู่คือถ้ายกตัวอย่าง case study ง่ายๆนะครับก็อย่างเช่นลูกค้าสูงอายุ ลูกค้าที่เขาเบสอยู่ต่างประเทศหรือแม้กระทั่งลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยครับคือคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะมีโอกาสที่ up book bank น้อยมากๆรวมถึงการใช้ mobile banking ด้วยนะครับคือตรงนี้ก็เป็นช่องว่างทำให้ผมเนี่ยสามารถปลอมลายเซ็นลูกค้าเหล่านั้นแล้วก็เบิกเงินเอาออกมาเป็นเงินของผมเอง ทำครั้งละหมื่นบ้างหลักหมื่นหลักแสนไปเรื่อยๆแป๊บเดียวก็ครบ10 ล้านแล้วครับ
ได้ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ แล้วเจ้านายไม่ว่าอะไรเหรอ
ก็มันก็
ฟังดูแล้วมันก็ดูเหมือนแบบเป็นการแบบ มีใต้โต๊ะนี้มันก็เหมือนแบบการคอร์รัปชันนั้นเหมือนกันแบบอย่างนี้มันค่อนข้างไม่ถูกนะพี่ว่า
เอ๊ะคุณเที่ยงธรรมแบบนี้เขาไม่เรียกว่าการฉ้อโกงเหรอคะเนี่ย
คดียังไม่ถึงที่สิ้นสุดนะครับศาลเองก็ยังไม่มีคำพิพากษา ตัวผมเองในขณะนี้ ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ
พอดีหมดเวลาพอดีเลยค่ะดิฉันมีประชุมต่อยังไงขอตัวก่อนนะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวทางเราจะติดต่อกลับไปนะคะ
เอ่อ